สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว แบบบ้านๆเนาะ เป็นรีวิวรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คันที่ผมใช้ประจำในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือรถจักรยานยนต์คาวาซากิ KLX 150 BF นะครับ เป็นรถทรงวิบากนะครับ ซึ่ง เป็นรถที่นำเข้ามาจากอินโดเนาะ นำเข้ามาจากอินโดไม่ใช่รถที่ประกอบในบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยเนาะคร่าวๆนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับ แต่ก็พยายามจะถ่ายทอดนะครับ ให้ ท่านผู้ชมนะครับ ได้ รับทราบ ข้อมูลในส่วนนี้นะครับ จาก ผู้ใช้งานจริงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับรูปทรงของรถ KLX 150 BF นะครับก็เป็นทรงวิบากอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู ส่วนประกอบคร่าวๆกันนะครับ สภาพตอนนี้เนี่ยครับจากที่ถ่ายเนี่ยนะก็คือเป็นสภาพที่ ผม ตกแต่งบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะไม่ใช่สภาพเดิมๆที่มา จากศูนย์นะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ข้อดีนะครับ ข้อดีนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลในการตัดสินใจเลือกซื้อรถรุ่นนี้ของผมนะครับ ก็คือ อันดับแรกนะครับ เป็นเรื่องของราคานะครับ ราคา เงินสดนะครับ ถ้าซื้อตอนนั้นเนี่ยในราคาเงินสดเนี่ยก็จะเป็น ราคา 87,500 นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเงินสดนะ ผมซื้อเงินผ่อนนะครับ ก็ดาวไป 20,000 กว่าบาท แล้วก็ผ่อนเดือนละ 3,225 นะครับ ผ่อน 30 งวดนะครับ อันนี้ก็ ผ่อนครบแล้วนะครับ 30 งวดครบแล้ว แล้วก็เลย ลองมา รีวิวให้ดูนะครับ จากการใช้งานจริงนะครับ <coughs> เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันเป็น เครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ใช้ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ไม่ได้ใช้หัวฉีดนะครับ ข้อดีของส่วนนี้ก็คือมัน ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะระบบของเครื่องยนต์มันไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ การ service การซ่อมบำรุงนะครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับ ถือว่าค่อนข้างง่าย เราจะโมจะแต่งอะไรก็ได้นะครับ ก็คือในส่วนของคาร์บูเรเตอร์ถ้าเราจะแต่ง จะโมเราก็เปลี่ยนหาของ รถรุ่นอื่น ที่เขานิยมที่แรงๆมาใส่เอานะครับ โดยทั่วไปที่เท่าที่ทราบมาเขาก็จะใช้คาบูของ NSR Pro Arm อันนี้ดูส่วนของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ส่วนต่อไปก็คือ โช้คหน้านะครับโช้คหน้ามันจะเป็นโช้คหน้าแบบ หัวกลับนะครับหัวกลับนะครับมองดูภายนอกก็คือหัวกลับนะครับ แต่ ตัวระบบข้างในมันก็ไม่ได้แบบประสิทธิภาพแบบเต็มที่เหมือนรถสูตรรถแข่งนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นรถตลาดนะครับรถตลาดก็คือ รถ production นะทำมาขาย แบบที่สามารถใช้ ในชีวิตประจำวันได้นะครับจดทะเบียนได้นะครับ ที่ดูเรื่องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์โช้คหน้า ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น <coughs> โช้คเดี่ยวนะครับ โช้คเดี่ยว ปรับระดับได้นะครับแต่ปรับ preload ไม่ได้นะครับปรับระดับได้ ก็มี ระบบกระเดื่องนะกระเดื่องทดแรงนะครับ ก็ สวิงอาร์มนะครับสวิงอาร์มตัวนี้เป็น สวิงอาร์มเหล็กนะครับสวิงอาร์มเหล็กนะครับ ถ้าเทียบแล้วน้ำหนักมันก็จะเยอะกว่าสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะ แล้วก็ ตัวนี้วัสดุที่ใช้ทำกระเดื่องนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับเป็นอลลอยนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ แฮนด์เดิมติดรถมาก็เป็นแฮนด์อ้วนครับแฮนด์อ้วนอันนี้ผมใส่นวม เป็นแฮนด์อ้วนนะครับ มีตุ๊กตาแฮนด์นะครับยกขึ้นมายกระดับขึ้นมานะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนธรรมดาเป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ ข้อดีก็คือแสงมัน จะออกสีเหลืองๆแบบแสงธรรมชาตินะครับเวลาขับรถลุยฝนนะครับ เวลากลางคืนเนี่ย มันก็จะ ไม่กลืนไปกับสีของเม็ดฝนนะครับก็คือทัศนวิสัยมันจะดีกว่าหลอด LED นะครับ โอเค ต่อไปมาพูดถึงเรื่องของ สมรรถนะของเครื่องยนต์เนาะ จากการใช้งานนะครับ 32,000 กิโล 30 เดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย นะครับใช้ในชีวิตประจำวัน โดยสภาพถนนทั่วๆไปก็มีทั้ง ทางดำแล้วก็ทางดินนะครับทางลาดยางแล้วก็ทางดินลูกรังนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ ในการเลือกซื้อของผมนะครับ คือด้วยรูปทรงที่เป็นรถวิบากก็คือช่วงล่างก็จะสูงนะครับ โช้คหลังมีกระเดื่องทดแรงนะครับ โช้คหน้าเป็นหัวกลับนะครับ แล้วก็ สามารถจดทะเบียนได้นะครับ ระบบของเครื่องยนต์การทำงานเครื่องยนต์ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะ ไม่มีระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำต้องระวังนะครับ ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ใช้ได้แหละครับใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับ คือโดยตัวรถของมันตัวรถเนี่ยมันเป็นรถ ตลาดใช้งานในชีวิตประจำวันจดทะเบียนได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปขับแบบในแนว hard enduro คือลุยๆแท้ๆเนี่ย ผมว่ายัง ไม่ตอบโจทย์นะครับยังไม่ตอบโจทย์ ของสายลุยแบบ hard enduro แท้ๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า กระเดื่องนะครับดูจุดด้อยก่อนดีกว่าเนาะถ้ามองถึงในแง่ของ hard enduro ลุยๆนะครับตัวกระเดื่องตัวเนี้ย มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันยังแข็งแรงไม่พอหรอกนะครับ แล้วก็ บางท่านนะครับบางท่านขับไปลุยแบบ แนว enduro แท้ๆเลยเนี่ย เจอปัญหาว่ามันหักนะครับกระเดื่องหักกระเดื่องตรงนี้นะครับหัก แล้วก็บางท่านก็เอาไปโดดเนินอะไรเงี้ย มันก็หักอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเป็นการใช้งาน ผิดประเภทเพราะว่ารถเนี่ยมันไม่ใช่รถสูตรสนามนะครับไม่ใช่รถสูตรสนามมอเตอร์คอร์สที่จะไปโดดไม่ใช่รถโดดอะเอาไว้ง่าย ไม่ใช่รถโดดแล้วก็ ไม่ใช่รถ ลุยแบบ hard enduro แท้ๆนะครับ เวลาขับเร็วๆตกหลุม ใหญ่ๆแรงๆกระแทกเนี่ยก็โช้คก็หักได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสวิงอาร์มเนี่ยมันก็เป็นเหล็กนะครับวันนี้มันก็จะ ทำให้น้ำหนักมันเพิ่มนะครับน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ ถ้า ขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเนินที่ไม่ชันมากมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า โดย ระดับ CC ของเครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่า ในระดับหนึ่งแหละก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนักตัวผู้ขับขี่เยอะนะครับแล้วก็สัมภาระเยอะนะครับ มันก็จะออกอืดหน่อยๆนะครับสำหรับผมเนี่ยน้ำหนัก92โลนะครับแล้ว ก็ ถ้ามีสัมภาระบรรทุก ท้ายไปเงี้ยน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกมันก็จะทำให้ เป็นภาระของเครื่องยนต์นะครับถ้าขับตัวเปล่านะครับถ้าขับตัวเปล่า ไม่มีสัมภาระอะไรแล้วตัวผู้ขับขี่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ มันก็ ผมว่าน่าจะใช้ได้แหละนะครับก็น่าจะพิ้วอยู่นะครับ นั่นคือ เดี๋ยวผม ให้ดูในส่วนของที่ผม ตกแต่งเนาะ จุดแรกที่ผม เปลี่ยนเพิ่มเข้ามาก็คือตะแกรงหลังนะตะแกรงหลังไว้ใส่สัมภาระนะครับ ไว้บรรทุกสัมภาระนะครับเป็น มัดท้ายนะครับเป็นมัดท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้บางคนท้ายเขาเรียกว่าท้ายสั้นนะ ท้ายสั้น นะครับก็จะมีไฟ ท้ายประมาณนี้นะครับ ตรงนี้สั้นๆนะครับแล้วก็ ใส่ไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ ดวงนี้นี่เวลา เปิดเนี่ย มันจะมีไฟสีแดง standby อยู่ตรงนี้ติดตลอดเวลาแล้วเวลาเราเปิดเลี้ยวปุ๊บมันก็จะเป็น กระพริบนะครับ กระพริบสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ต่อไปดูท่อนะครับท่อเนี่ยผม ไม่ได้ใส่ท่อสูตรนะครับ เพราะ ผมคิดว่าท่อสูตรมันเสียงมันดังไปนะครับก็เลย ใช้ท่อเดิมติดรถนะครับของรุ่น KLX 140G นะครับ ก็ยกมาทั้งท่อนเลยนะครับ ใส่ได้นะครับ ขยับหาจุดยึดนิดนึงมันก็ยึดได้นะครับ ตำแหน่งเดียวกัน แต่ตรงนี้ตรงส่วนนี้ก็ต้องหา ด้านในนะครับตรงนี้จะต้องหา เหล็กมาโยงยึดนะครับ แล้วก็ กาดเครื่องกาดแข้ง กาดเครื่องก่อนนะกาดเครื่องเนี่ยผมก็ ซื้อของก๊อปมาใส่นะเป็นของยี่ห้อ อาเซอร์บิทเนาะ จำราคาไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ คือป้องกัน ไม่ให้แข้งมันไม่ให้เครื่องมันเป็นรอยนะครับ แล้วก็กาดแข้งนะครับกาดแข้งอันนี้ก็ ใส่กันไว้นะครับเวลาเรา เผื่อเรามีโอกาสได้ขี่ไปลุยนะครับแล้วท้องมันติด หินกระแทกหินอะไรเงี้ยจะได้ลดความเสียหายลงไปนะครับ แล้วก็ มันที่จะใช้ประโยชน์ได้ประจำก็คือ เวลาเราใส่สแตนข้างล่างนะสแตนสอดเข้าไปด้านล่างมัน จะพอดีนะครับตัวพวกนี้มันจะไม่เป็นรอยนะครับตัวโครงรถข้างล่างไม่เป็นรอยนะครับ ตัวฐานของสแตนมันก็ จะอยู่ตรงนี้พอดีนะ ตัวที่รองรับนะครับ โช้คหน้าผมใส่ เขาเรียกถุงเท้าโช้ค ก็คือเป็นผ้าหุ้มโช้คครับ ผ้าหุ้มโช้ค กันฝุ่นนะครับกันฝุ่นกัน หินกันดินกระเด็นใส่นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้มีประโยชน์เยอะนะครับมีประโยชน์เยอะ เพราะว่า ก่อนที่จะใส่เนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันจะมี น้ำมันซึมๆออกมาบ้างนะครับก็ จากการที่ได้ ตรวจสอบแล้วนะครับมันเกิดจากการที่ซีลมันพับนะครับ ซีลมันพับซีลโช้คมันพับนะครับแล้วก็ มีฝุ่น นะครับ ที่แกนโช้คมันทำให้สกปรกนะครับ น้ำมันก็เลยเยิ้มหลังจากที่ปาดซีลแล้วนะครับก็ลองใช้ดูสังเกตก็ไม่มีการรั่วซึมอีกนะครับ ผมก็เลยหาถุงเท้าโช้คมาใส่กันไว้นะครับ อันนี้เป็นสาย เขาเรียกอะไรอ่ะ สายดึงหน้ารถเนาะ เอาไว้ ติดเผื่อไปอย่างนั้นนะครับเผื่อไว้เวลารถติดลมนะครับก็ คนที่ช่วยเราก็คือจะจับตรงนี้นะครับดึงช่วยดึงรถนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นไฟ LED ไฟ LED ไฟ LED นะครับ ของ Oak LED นะครับ ติดเพื่อ เวลาใช้งานตอนกลางคืนนะครับให้มันสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ใช้งานได้ดีครับไฟ LED รุ่นนี้ถูกใจเลยแหละ มี2แสงก็คือแสงสีเหลืองนะครับกับแสงสีขาวนะ สว่างใช้ได้เลยนะครับ ซื้อมาไม่เสียดายตังค์ครับรุ่นนี้ ที่ก่อนหน้านั้นใช้แบบถูกๆนะครับ ใช้ไปใช้มาก็ไม่ได้เรื่องนะครับ แสงสีขาวขับลุยฝนก็กลืนไปกับเม็ดฝนหมดในเวลากลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนวมแฮนด์นะครับ นวมตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ใส่กันไว้นะครับ เผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วหน้าอกเรากระแทกตรงนี้นะครับ จะได้ช่วยได้ช่วยซับได้ ลด อาการบาดเจ็บลงไปได้นะครับ ก็เป็นของก๊อปทั่วๆไปนะของก๊อปปี้ทั่วๆไป การ์ดแฮนด์นะครับ การ์ดแฮนด์เป็นแบบมีโครงเหล็กนะครับ เป็นแบบมีโครงเหล็กนะครับ แล้วก็มีใบกาดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ของก๊อปเหมือนกันนะครับ อันนี้ การ์ดแฮนด์แบบที่มีโครงเหล็กอย่างเงี้ยจะบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับเพราะจากประสบการณ์ที่เคย ล้มมานะครับโดนหมาวิ่งตัดหน้าล้มมาเนี่ย เกิดความเสียหายเนี่ยมันจะน้อยนะครับ มันเกิดความเสียหายแต่มันจะน้อย เพราะว่า ตัวเนี้ยตัวโครงการ์ดมันจะรับแรง ตอนที่รถล้มมันจะรับแรงกระแทกคูดกับพื้นนะครับ แล้วการเบรกการคลัตช์พวกนี้ มันก็จะไม่ถึงพื้น ถ้าเราติดตั้งในตำแหน่งที่มันดีมันถูกต้องมันก็จะ safe นะครับมันช่วยไม่ให้การคลัตช์การเบรกหักคดนะครับ อันนี้เป็น ที่ยึดโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบมีตัวชาร์จนะครับสามารถชาร์จไฟได้ อันนี้ก็คือต่อไฟมาจาก แบตเตอรี่นะครับ มันเป็นสวิตช์ไฟ ตรงนี้เป็นพักเท้าของแต่งนะครับ พักเท้าของแต่งทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้แพงอะไรถูกๆนะครับ แล้วก็ ขาเบรก เอ้ยไม่ใช่ขาเบรกขาเกียร์พูดผิดขาเกียร์ครับ ขาเกียร์หัวเกียร์เป็นแบบพับได้นะครับหัวเกียร์เป็นแบบพับได้ อันนี้จะเป็นของแท้นะครับ ของแท้ของคาวานะครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นของรุ่น 250 นะครับ นี่เวลาล้มถ้าเป็นหัวเกียร์แบบพับได้มันก็จะพับไปอย่างนี้เวลาล้มนะครับ ก็เคยล้มไปทีหนึ่งเนาะตอนนี้ ยังมีรอยขูดอยู่ครับ คือถ้าเกิดว่ามันพับไม่ได้เวลาล้มปุ๊บเนี่ยมันก็จะคดจะงอแล้วแหละ แล้วถ้าไปล้มในป่าหรือไปทางที่มันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือปุ๊บมันก็จะดัดจะทำอะไรลำบากยุ่งยากนะครับ อันนี้ รางก้อนโต้เป็นของเดิมติดรถนะครับ มีมาอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมาหาของแต่งอะไรมาใส่ ตรงนี้เป็นกล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือ ตรงนี้เป็นกระจก แบบปรับพับได้นะครับ พับมา เข้าด้านในได้นะครับ เวลาเราขี่ อาจจะขี่เข้าลุยในทางที่มันรกอะไรเงี้ย ก็จะลด อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าถ้าขี่เข้า ที่ที่มี หญ้าหรือเถาวัลย์รกๆนะครับ ตัวกระจกก็จะไปพันไปติดกับกิ่งไม้นะครับ เถาวัลย์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วตัวกาดเนี่ย ตัวกาดนี่ก็จะช่วยได้นะ ไม่ให้กิ่งไม้เถาวัลย์มาโดนก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ ตรงนี้เป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์ไฟ ไฟ LED นะครับ ตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้ รีเลย์ของไฟตัวนี้นะครับ ซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ ตัวรถมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะสำหรับคนที่ มีความสูงนะครับ ใกล้เคียงกับผมนะครับ ของผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมสูง 170 เซนนะครับ แต่ช่วงขาผมอาจจะไม่ยาวเหมือนคนอื่นนะครับ ก็ขี่ได้นะครับ เวลาขึ้นคล่อมนะครับ เวลาขึ้นคล่อม ก็ จะเขย่งนิดนึงนะครับ เขาเรียกว่าบัลเล่นะบัลเล่นิดนึงเขย่งนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีความชำนาญมีทักษะแล้วก็ขี่ได้ครับ บอกเลยว่าขี่ได้ไม่ได้ลำบากยุ่งยากอะไร เพราะว่า โดยตัวรถมันถือว่าเหมาะกับสรีระของคนเอเชียนะครับ ไม่ใช่รถที่มันสูงใหญ่นะครับควบคุมยากอะไรเงี้ยนะถ้าสูงใหญ่มากมันก็จะเหวอนะ เวลาบางทีขี่ขึ้นไป บางจุดตามเส้นทางในทางบางที่นะบางเส้นทางที่ เราจะต้องเอาขาแตะพื้นอย่างเงี้ยพอขาเราไม่ถึงเราก็จะเหวอละนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์ ของเดิมติดรถนะครับ อุปกรณ์ของเดิมติดรถนะครับ ซึ่งผมจะต้องเปลี่ยน มาใส่ของเดิมติดรถไว้นะครับ เพื่อจะนำไปตรวจสภาพนะครับ ตรวจสภาพ โอนกรรมสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอเอกสารจากบริษัทไฟแนนซ์นะครับ โอเค และโดยส่วนตัวผมถือว่ารถรุ่นนี้ก็เป็น รถที่น่าสนใจนะครับรถที่น่าสนใจนะครับ ใน ระดับราคาที่มันสามารถจับต้องได้นะครับระดับราคาที่มันสามารถจับต้องได้นะครับ ก็ไม่ถึงแสนนะแล้วก็ปัจจุบันก็คือ มีไฟแนนซ์นะครับมีไฟแนนซ์ รองรับนะครับเกือบทุกค่ายรถแหละนะเกือบทุกค่ายรถ มีไฟแนนซ์หมด คนที่พอจะมีกำลังทรัพย์พอจะผ่อนได้ ก็สามารถออกได้ง่ายๆจับต้องได้ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนถ้าจะออกรถทีก็ต้องมีเงินสดออกนะครับเพราะว่า ไม่มีรถที่เข้ามา สภาพใหม่เข้ามาแบบนี้นะอันนี้เป็นรถใหม่นะครับรถใหม่ โอเค ก็ สำหรับ รีวิวบ้านๆนะครับคลิปนี้ก็ จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ให้ข้อมูลไว้นะครับเผื่อเป็น ประกอบการตัดเผื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อหารถรุ่นนี้มาไว้ใช้นะครับ อาจจะเป็นรถมือสองนะครับก็ แล้วแต่นะครับ ผมว่าเหมาะนะครับผมว่าเหมาะนะครับในราคาที่มันไม่มากนะไม่แพงมากไม่แพง ไม่แพงมากเครื่องยนต์ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ คาร์บูเรเตอร์เนี่ยถ้าเกิดว่า ใช้ไปถ้าเราไม่ พอใจอยากแต่งอยากโมอะไรก็ได้เปลี่ยนได้นะ ค่าซ่อมบำรุงมันไม่ได้แพงแต่ถ้าเป็นหัวฉีดเนี่ยระยะเวลา ในการใช้งานไปนานๆพวกมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยอะไหล่มันแพงมากเลยนะหัวฉีดนะ โอเคครับผม ก็ ให้ข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ก็ เชิญเลยนะครับ มีอะไรอยากจะคอมเมนต์ อยากจะเพิ่มเติมก็เชิญเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว เสร็จจากตรงนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยนอะไรกลับ ไปใส่อะไรเดิมนะครับ เพื่อจะเอารอไปตรวจสภาพนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Yeah.
นะครับ แล้วจากนี้ หมาปลายทางมันแพนกล้องนี้อยู่
ไป
15 กิโล ว้าวมีของยืนด้วย
กินฝุ่นว่ะ ไปเลย
ไม่อ้อมตรงนู้นเหรอ